สาม สัปปุริสสูตร ว่าด้วยธรรมของสัตบุรุษและธรรมของอสัตตบุรุษ ร้อยห้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมของสัตตบุรุษ และธรรมของอสัตตบุรุษแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังธรรมของสัตตบุรุษ และธรรมของอสัตตบุรุษนั้น จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมของอสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ เป็นผู้ออกจากตระกูลสูง บวชแล้ว เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ออกจากตระกูลสูงบวช ภิกษุอื่นเหล่านั้น มิได้เป็นผู้ออกจากตระกูลสูงบวช เพราะความเป็นผู้มีตระกูลสูงนั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้มีตระกูลสูง ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่ใช่ผู้ออกจากตระกูลสูงบวชแล้ว แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญ ในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้มีตระกูลสูงนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษเป็นผู้ออกจากตระกูลใหญ่ บวช เป็นผู้ออกจากตระกูลมีโภคะมาก บวช เป็นผู้ออกจากตระกูลมีโภคะโอฬารบวช อสัตตบุรุษนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ออกจากตระกูลมีโภคะโอฬารบวช ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่ใช่ผู้ออกจากตระกูลมีโภคะโอฬารบวช เพราะความเป็นผู้มีโภคะโอฬารนั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนอสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้มีโภคะโอฬาร ธรรมคือโภคะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่ใช่ผู้ออกจากตระกูลมีโภคะโอฬารบวชแล้ว แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้มีโภคะอันโอฬารนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ ร้อยหก อีกประการหนึ่ง อสัตบุรุษเป็นผู้มีชื่อเสียงมียศ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เรามีชื่อเสียงมียศ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้เป็นผู้ไม่มีชื่อเสียงมีศักดิ์น้อย เพราะความเป็นผู้มีชื่อเสียงนั้นอสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้มีชื่อเสียง ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่ใช่ผู้มีชื่อเสียง ไม่ใช่ผู้มียศ แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบ ประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญ ในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้มีชื่อเสียงนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ภายใน แล้วไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษได้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลนะปัจจัย เภสัชบริขาร ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ เป็นผู้ไม่ได้จีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร เพราะการได้นั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเพราะการได้นั้น ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลนะปัจจัยเภสัชบริขาร แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญในหมู่ภิกษุนั้น เพราะการได้นั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่งอสัตตบุรุษเป็นพหูสูต ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นพหูสูต ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นพหูสูต เพราะความเป็นพหูสูตนั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นพหูสูต ธรรมคือโลภะ ย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะ ย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะ ย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นพหูสูต แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นพหูสูตนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่งอสัตตบุรุษเป็นผู้ทรงจำวินัย ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ทรงจำวินัย ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ทรงจำวินัย เพราะความเป็นผู้ทรงจำวินัยนั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้ทรงจำวินัยนั้น ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ทรงจำวินัย แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอเป็นผู้ควรบูชาควรสรรเสริญ ในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้ทรงจำวินัยนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตบุรุษเป็นธรรมกถึก ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นพระธรรมกถึก ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นพระธรรมกถึก เพราะความเป็นพระธรรมกถึก อสัตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นธรรมกถึก ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นธรรมกถึก แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นพระธรรมกถึกนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ ร้อยเจ็ด อีกประการหนึ่ง อสัตบุรุษเป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัด ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัด ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัด เพราะความเป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัดนั้น อสัตบุรุษนั้นยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัด ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัด แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตรนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัตินั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตบุรุษเป็นผู้ถือการทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ถือการทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นผู้ถือการทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร เพราะความเป็นผู้ถือการทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตรนั้น อสัตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้ถือการทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ถือการทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญ ในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้ถือการทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตรนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตบุรุษเป็นผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร เพราะความเป็นผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรนั้น อสัตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญ ในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษเป็นผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร เพราะความเป็นผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตรนั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่า ธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบ ประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญ ในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตรนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษเป็นผู้ถือการอยู่ในป่าช้าเป็นวัตร เป็นผู้ถือการอยู่กลางแจ้งเป็นวัตร เป็นผู้ถือการนั่งเป็นวัตร เป็นผู้ถือการอยู่ ในเสนาสนะที่เขาจัดให้เป็นวัตร เป็นผู้ถือการฉัน ณอาสนะเดียวเป็นวัตร สัตบุรุษนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ถือการฉัน ณอาสนะเดียวเป็นวัตร อสัตตบุรุษนั้นย่อมพิจารณาดังนี้ว่า เราเป็นผู้ถือการฉัน ณอาสนะเดียวเป็นวัตร ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ถือการฉัน ณอาสนะเดียวเป็นวัตร เพราะความเป็นผู้ถือการฉัน ณอาสนะเดียวเป็นวัตรนั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เพราะความเป็นผู้ถือการฉัน ณอาสนะเดียวเป็นวัตร ธรรมคือโลภะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป ธรรมคือโทสะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป หรือธรรมคือโมหะย่อมไม่ถึงความสิ้นไป แม้ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ถือการฉันณอาสนะเดียวเป็นวัตร แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรม เธอก็เป็นผู้ควรบูชา ควรสรรเสริญในหมู่ภิกษุนั้น เพราะความเป็นผู้ถือการฉันณอาสนะเดียวกันเป็นวัตรนั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ ร้อยแปด อีกประการหนึ่ง อสัตบุรุษสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ อสัตบุรุษนั้น พิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้ปฐมฌานสมาบัติ ส่วนภิกษุเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้ปฐมฌานสมาบัติ เพราะปฐมฌานสมาบัตินั้น อสัตบุรุษนั้น จึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าเป็นธรรมของอสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะปฐมฌานสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัส อตมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆ เหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะปฐมฌานสมาบัตินั้น สัตบุรุษนั้น จึงทำอตมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง เพราะวิตกวิจารสงบระงับไป อสัตบุรุษบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ บรรลุตติยฌาน บรรลุตตุตถฌาน อยู่ อสัตบุรุษนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้จตุตถฌานสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นผู้ได้จตุตถฌานสมาบัติ เพราะจตุตถฌานสมาบัตินั้น อสัตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะจตุตถฌานสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆ เหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่น จากที่เข้าใจกันนั้น เพราะจตุตถฌานสมาบัตินั้น สัตบุรุษนั้นจึงทำอตมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตบุรุษ อีกประการหนึ่ง เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆสัญญา ไม่กำหนด นานัตสัญญาโดยประการทั้งปวง อสัตตบุรุษบรรลุอากาสานัญจายตนะ โดยกำหนดว่าอากาศหาที่สุดมิได้อยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้อากาสานัญจายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ไม่เป็นผู้ได้อากาสานัญจายตนะสมาบัติ เพราะอากาสานัญจายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะอากาสานัญจายตนะสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะอากาสานัญจายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษล่วงอากาสานัญจายตนะ ได้โดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะ โดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้อยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้วิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้วิญญาณัญจายตนะสมาบัติ เพราะวิญญาณัญจายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะวิญญาณัญจายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้น ไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวง บรรลุอกินจัญญายตนะ โดยกำหนดว่า ไม่มีอะไรอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็น เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้อกินจัญญายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้ อกินจัญญายตนะสมาบัติ เพราะอกินจัญญายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะอกินจัญญายตนะสมาบัติ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆ เหตุนั้นย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะอกินจัญญายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง อสัตตบุรุษล่วงอากินจัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เราเป็นผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ส่วนภิกษุอื่นเหล่านี้ ไม่เป็นผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ เพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัตินั้น อสัตตบุรุษนั้นจึงยกตนข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของอสัตตบุรุษ ส่วนสัตตบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า แม้เพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสอตัมมยตาไว้ เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆ เหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้น เพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัตินั้น สัตตบุรุษนั้นจึงทำอตัมมยตาเท่านั้นไว้ในภายใน แล้วไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ภิกษุทั้งหลาย นี้ชื่อว่าธรรมของสัตตบุรุษ อีกประการหนึ่ง สัตตบุรุษล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ เพราะเห็นด้วยปัญญา อาสวะทั้งหลายของสัตบุรุษนั้นจึงสิ้นไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้แลย่อมไม่ถือตัวกับใครๆ ไม่ถือตัวในที่ไหนๆ และไม่ถือตัวด้วยเหตุไรๆ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิ์ ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล สัปปุริสสูตรที่สามจบ